ฮัลโหลมาโช ผู้เชี่ยวชาญการกีฬามาแล้ว สวัสดีครับ วันนี้เราจะได้รู้จักอันตรายจากการใช้ยาผิดด้วยกัน ถ้าหากเราใช้ยาผิดๆก็จะทำให้เสียสุขภาพ และเป็นอันตรายต่อชีวิตของเราได้ มาฟังอันตรายจากการใช้ยาที่ฮัลโลมาโชจะบอกเดี๋ยวนี้เลยดีกว่านะ อย่างแรกคือ การแพ้ยา โอ้ อาการนี้จะเกิดขึ้นเมื่อร่างกายรับยาเข้าไปแล้ว และระบบภูมิต้านทานพยายามสร้างสิ่งต่อต้านขึ้นมา จนทำให้เกิดอาการต่างๆ อย่างเช่น มีผื่นขึ้นที่ผิวหนัง อาเจียน ความดันโลหิตต่ำ ช็อก โอ้ น่ากลัวจริงๆนะครับ เพราะบางทีอาจรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะ มาฟังอันตรายจากยาอีกอย่างเลยนะน้องๆ การดื้อยานั่นเอง การดื้อยาเกิดจากการใช้ยาไม่ครบจำนวน ไม่ถูกขนาด ไม่ถูกตามกำหนดเวลา และไม่ถูกกับเชื้อโรค จึงทำให้เชื้อโรคต่อต้านยาชนิดนั้นๆนะสิน้องๆ เพื่อป้องกันการดื้อยา เราควรกินยาตามที่แพทย์สั่งนะครับ อาการที่ 3 คือ การทนต่อยานั่นเอง ฟังให้ดี การใช้ยาบางชนิด เมื่อใช้ไปแล้วจะพบว่าอาจได้ผลไม่เท่ากับครั้งแรก ครั้งต่อๆไปจึงต้องเพิ่มปริมาณยาขึ้นเรื่อยๆนะสิน้องๆ โอ้ แต่การใช้ยาแบบนี้เป็นเวลานานๆ จะทำให้เกิดอันตรายกับอวัยวะของร่างกายได้นะ อย่างเช่น ไตหรือตับไงครับน้องๆ ต่อไปก็คือเรื่องผลข้างเคียงนั่นเองฮัลโลมาโชจะบอกให้ว่า ผลเสียที่เกิดจากการใช้ยาที่มีผลต่อร่างกายมีดังนี้ ยาแก้อักเสบจะทำให้ฟันเหลือง ยาแก้แพ้จะทำให้เกิดอาการง่วงซึม และยาที่ผสมสเตียรอยด์เช่น ยาบรรเทาอาการปวดเมื่อย จะทำให้กระดูกผุได้ง่าย มีอาการบวม และกระเพาะอาหารทะลุได้เชียวนะ อันตรายอีกอย่างก็คือ การสะสมของยานั่นเอง น้องๆครับ ยาบางชนิดเมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วนำมาใช้ไม่หมด จากนั้นก็รับยาซ้ำเข้าไปอีก จนเกิดการสะสมในปริมาณที่มากเกินไป จนอาจทำให้เกิดพิษของยาได้เชียวนะ อย่างเช่น พิษจากตะกั่วที่ไปสะสมอยู่ที่กระดูกเนื้อเยื่อนะครับ ที่มองข้ามไม่ได้เลยก็คือ พิษของยานั่นเอง น้องๆครับ ยาบางชนิดนอกจากไม่มีประโยชน์ก็ยังมีโทษอีกด้วย อย่างเช่น ยาลดความอ้วนที่จะทำให้เยื่อบุกระเพาะอาหารอักเสบ ทำให้หงุดหงิดง่าย และถ้าเลิกใช้ก็จะกลับมาอ้วนเหมือนเดิมด้วยนะน้องๆ อีกอย่างก็คือ ยาชูกำลังที่มีส่วนผสมของคาเฟอีนนั่นเอง ฮัลโลมาโชจะเตือนน้องๆเลยว่า ถ้าดื่มมากๆจะทำให้ติด โอ้ และมีผลต่อหัวใจด้วยนะสิ สุดท้ายแล้วนะน้องๆ นั่นก็คือการติดยานั่นเอง น้องๆครับ ยาบางชนิดถ้าใช้ไม่ถูกวิธี หรือใช้ติดต่อกันนานๆ จะทำให้ติดยาได้ด้วยนะ อย่างเช่น ยาระงับประสาท ยานอนหลับ หรือยาแก้ไอ ยาพวกนี้มีผลต่อระบบการทำงานของอวัยวะในร่างกายด้วยนะครับ ฮัลโลมาโชบอกได้เลยว่า ทางที่ดีที่สุดคือ ควรใช้ยาตามที่แพทย์หรือเภสัชกรสั่ง และควรอ่านฉลากยาก่อนใช้ทุกครั้งด้วยนะ รับรองว่าปลอดภัยทั่วหน้าแน่นอน วันนี้ฮัลโลมาโชลาแล้วนะครับ สวัสดีครับ